สวัสดีครับผมพี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับทีมงานนะครับ กูเกิ้ลซาวด์ ได้มีโอกาสนะครับจัดเซตนะครับ 2x2 นะครับเข้าร้านหมูกระทะโอลีฟนะครับผม ที่ชลบุรีนะครับเดินทางจากขอนแก่นมาชลบุรีนะครับส่งงาน 2x2 นะครับผม ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับผม บรรยากาศด้วยฝนตกนะครับทีม standby ทำเวทีก็ยังไม่เสร็จดีนะครับผมทางทีมงานเราก็มา standby เพื่อเข้าติดตั้งนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ทีมงานก็เริ่ม ติดตั้งระบบไว้ก่อนนะครับ เวทียังไม่เสร็จดีครับก็เลยมาติดตั้งส่งงานลูกค้าไว้ข้างในก่อนนะครับผม นี่อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับเดินทางจากขอนแก่นเลยนะครับผม อันนี้เป็นเซต 2x2 ครับ sub bass เป็น 18 นิ้วตัวใหม่ของค่ายเรานะครับผม ชุดนี้เป็นชุดแรกเลยนะครับจับคู่กับนะครับตู้ RCF นะครับ15 นิ้วนะครับ เป็นชุดขาตั้งนะครับรองรับดนตรีนะครับดนตรี folk song นะครับ3ชิ้น4ชิ้นได้สบายเลยนะครับผม นี่ เป็นเซตขาตั้งนะครับขาตั้งนะครับ ใช้งานสะดวกสบายครับผมกับชุด Power Mix 1 ตัวนะครับชุดนี้นะครับ นี่ เป็นชุดขายดีอีกชุดหนึ่งนะครับจากทีมงานเรานะครับชุดร้องคาราโอเกะนะครับผม ผลิตจากไม้อัดแท้นะครับ อย่างดีเลยนะครับผมคุณภาพไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ <laughs> ยอตัวเองไปก่อนนะครับ นี่ครับทีมงานกำลังเข้าติดตั้งนะครับเพื่ออยากให้ลูกค้านะครับ ได้เห็นว่าการติดตั้งการต่อระบบเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมติดตั้งเสร็จแล้วผมจะให้พี่ๆนะครับฟังในระบบเสียงของ 2x2 นะครับ กับชุดนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
พอปากเขาไว้เขาบอก
บุญที่ห่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบกระซิบเจ้า
ถ้าเทลุงซื้อเลขเห็นบ่โอนให้แม่มึงงวด 2,000 เจ้าจะปาก
ปัง ต้องสลักคำว่าตลอดไป
แม่ตายมาบอกลูกว่าถึงจะตัว
อ้า
แม่ท้องเนาะ
ยโย
บ่ได้ตาย เบิด5,000กว่าบาทเนาะซื้อลอตเตอรี่
ให้จำอ้ายในนะผู้มาเศร้าเศร้า
เห็นว่าคือ พอบอกว่าซั่นน่ะมันก็จังซั่นพอ
ได้มาสู้เก็บงามเพียงชั่วคราวสิบอกเจ้าไปหลายกว่านั้น
แม่นบ่ แม่นเอาเบอร์จ้ะ บักไก่มาหึงเนาะ บ่เบิ่งอยู่บ้าน
ให้เจ้าพ่อ
บ่ท่า บักไก่อะซ้ำ
ไทย
เขาก็พี่น้องกันนั่นล่ะเออแม่นบ่ล่ะ
พ่อจะได้ย่างกายสู่อายกินเจ้า ก็หลงมัวเมา
ประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆครับติดตามรับชมครับผม